อุ๊ย สงกรานต์คลั่งรัก เรียกมายด์ ณภศศิแบบนี้ น่าร๊าก เป็นคู่รักที่หลายคนจับตามอง สำหรับคู่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์ กับสาวมายด์ ณภศศิ หลังก่อนหน้านี้ฝ่ายชายออกมาบอกว่ากำลังคบหากันอยู่ พร้อมเล่าเส้นทางรักว่า เล่นกีฬาเหมือนกัน และคุยกันมาสักพักแล้ว เขานิสัยดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ล่าสุดหวานกันแบบไม่มีแผ่ว ลงคลิปควงกันไปดินเนอร์อยู่บ่อยๆในช่องติ๊กต็อกส่วนตัว ซึ่งล่าสุดพบว่าสงกรานต์โพสต์คลิปแคปชั่นว่า เจ๊จัดให้ครับ ซึ่งในคลิปนั้นสงกรานต์ได้บรรยายแบบน่ารักน่ารักไว้ว่า วันนี้เจ๊อารมณ์ดีชวนเราไปดินเนอร์นอกบ้าน ต้องดื่มน้ำองุ่นหมักเดี๋ยวหลุดคอนเซปต์ของเจ๊เขา เจ๊ท่าจะหิวมากจากการเล่นฟิตเนส ตูเส้นเป็นชายสี่หมี่เกี๊ยวเลย เป็นต้น